สวัสดีทุกคนวันนี้เห็นชื่อคลิปแล้วใช่ไหมว่าเราเนี่ยได้ไปทำการตรวจร่างกายมาเมื่อประมาณสองเดือนที่แล้วพบว่าค่าเลือดผิดปกติทุกคนซึ่งค่าเลือดที่ผิดปกติในตัวเรานะก็จะมีค่าตัวคอเลสเตอรอลกับวิตามินดีคอเลสเตอรอลเนี่ยสูงเกินไปซึ่งค่าปกติควรแบบไม่เกินสองร้อยแต่ว่าเราเนี่ยปาไปสองร้อยสิบเอ็ดเลยส่วนวิตามินดีเนี่ยควรอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ใช่ไหมแต่เราต่ำมากก็คือเก้าเลยแล้วก็เราเนี่ยได้ทำการปรับไลฟ์สไตล์ก็คือพยายามหาอาหารเสริมในกลุ่มวิตามินดีเข้ามาแล้วก็พยายามลดอาหารที่มีไขมันและแล้ววันที่เรารอคอยก็มาถึงก็คือวันพรุ่งนี้เราต้องไปทำการ follow up ค่าเลือดที่มันผิดปกตินี้โดยเราเนี่ยก็จะไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลพญาไทใช่ไหมที่เราได้ซื้อแพ็กเกจไว้ถ้าใครอยากสุขภาพแข็งแรงอ่ะก็สามารถไปตรวจร่างกายประจำปีได้เลยเอาจริงๆหลังอายุ ยี่สิบห้า ปีอ่ะก็สามารถตรวจร่างกายประจำปีในทุกๆปีได้เลยเพื่อเน้นในการแบบป้องกันการเกิดโรคในอนาคตอะทุกคนเก็ตป่ะไม่ใช่แบบ
เฮ้ยเกิดเรื่องมาแล้วมันจะทำให้เกิดการเสียเงินมากกว่าการตรวจร่างกายอีกดังนั้นเนี่ยเราก็จะแนะนำว่า
ใครที่อายุมากกว่า ยี่สิบห้า ปีอะก็ควรแบบตรวจร่างกายประจำปีในทุกๆปีถ้าใครกลัวเสียเงินอะคือการป้องกันอะมันใช้งบประหยัดกว่าการรักษาอีกดังนั้นเนี่ยเราก็อยากให้ทุกคนเนี่ยใส่ใจในประเด็นนี้มากขึ้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเออพรุ่งนี้ค่าเลือดเราจะเป็นยังไงบ้างตื่นเต้นมากเลยทุกคนตอนนี้เรากำลังจะไปโรงพยาบาลพญาไทแล้วทุกคนคือแบบรู้สึกง่วงมากแต่ว่าไม่เป็นไรนกที่ตื่นเช้าเท่ากับนกที่ไปตรวจร่างกายจ้าเราก็พยายามแบบลดเนื้อย่างแล้วแต่ว่าไม่รู้คอเลสเตอรอลจะลงหรือเปล่าก็ขอภาวนาให้ลงนะถ้าไม่ลงจะทำยังไงก็คือต้องไปปรับเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่อีกรอบนึงแล้วก็อาจจะต้องมา follow up อีกรอบแต่ว่าไม่เป็นไรเราสู้ตายเพื่อร่างกายที่แข็งแรงนะเออเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเออในโรงพยาบาลจะเป็นยังไงบ้างจะน่ากลัวหรือเปล่านะทุกคนไปดูกันเลยหลังจากที่เราเดินมาแล้วนะทุกคนก็สามารถถามที่แบบเคาน์เตอร์ได้เลยแล้วก็เขาก็จะให้มายื่นประวัติหรือว่าใบนัดอยู่ตรงนี้ทุกคนก็ไปยื่นได้เลยซึ่งทุกอย่างเร็วมากใช้เวลาแป๊บเดียวดังนั้นเนี่ยใครที่จะจะมาคิดจะมาตรวจร่างกายมาเลยเพราะว่าใช้เวลาแป๊บเดียวแล้วก็ไม่ต้องรอนาน
เป็นไงบ้างเมื่อกี้ก็คือแบบว่า
ตื่นเต้นมากไตเติ้ลคือฉันเนี่ยกำลังลุ้นว่าค่าเลือดฉันปกติหรือเปล่า
อ๋อ
แต่ฉันเดานะว่าไม่ปกติแน่นอน <laughs> เพราะว่ากินหมูกระทะก็กินบ่อยเหมือนเดิม แต่พยายามลดแล้วนะเออส่วนวิตามินดีเนี่ยก็คืออาหารเสริมที่ซื้อมาก็คือกินบ้างไม่กินบ้างก็คือเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีมาก
อ๋อ
ก็ต้องมารอลุ้นกันว่าค่าเลือดจะปกติหรือเปล่า
เดี๋ยวต้องรอตรวจก่อนใช่ไหมคะแล้วเมื่อกี้เป็นเอ่อไปวัดความดันมาเป็นไงบ้างคะแบบ
ใช่ ก็ปกติก็คือเราอะเห็นก่อนเลย เพราะเราเป็นหมอไงเราก็รู้อยู่แล้วว่า ปกติแน่นอน ก็ถ้าใครมาที่นี่นะทุกคนก็สามารถมาได้เลย คือเราอะตรวจที่พญาไทถ้าใครอยากตรวจร่างกายก็สามารถมาโปรแกรม AllYouCanCheck ที่เรามาได้ ก็คือราคาเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันนิดหน่อยเธอ คือผู้ชายเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ หมื่นห้าพัน เออผู้หญิงจะ หมื่นเจ็ดพัน เพราะผู้หญิงจะมีแบบ detail เล็กๆ ในเรื่องของการตรวจภายใน Pap smear เอยการแบบอัลตราซาวด์ช่องคลอดช่องท้องเอยดังนั้นเนี่ยถ้าใครมาตรวจ AllYouCanCheck ที่นี่นะก็คือเขาจะตรวจแบบครอบคลุมมาก คือโดยทั่วไปเนี่ยมันจะมีการตรวจแบบ basic ซึ่งถ้ามาซื้อโปรแกรมเนี้ยก็คือจะได้ตรวจแบบ basic อยู่แล้วแบบที่เธอรู้ว่าตรวจค่าตับค่าไตค่าเลือดค่าใดๆ ที่โรงพยาบาลไหนก็ตรวจได้ แต่ความพิเศษเนี่ยก็คือเขาจะมีหมวดหมู่พิเศษอยู่ทั้งหมด เก้า หมวด ก็คือเธอสามารถตรวจแบบ detail ลึกลงไปอีก จะเป็น detail ที่ดีมาก และนอกจากนั้นที่ฉันชอบมากนะ คือมันมีแบบหมวดหมู่ของตัว anti aging ก็คือคนแบบพวกเราเนี่ยก็คือจะไม่แก่ใช่ไหมดังนั้นเนี่ยมันมีหมวดนี้เป็นหมวดพิเศษขึ้นมา
อืม
มันสามารถทำให้เราแบบเช็คค่าวิตามินที่แบบโดยปกติโรงพยาบาลทั่วไปอ่ะเขาจะไม่มีตรวจ เอออันเนี้ยก็จะมี detail มาตรวจให้ ดังนั้นเนี่ยก็เป็นอะไรที่ดี ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราก็จะไปแผนกนั้นด้วย เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ทุกคนดูว่าเป็นยังไงบ้าง ก็คือครั้งนี้เราไม่ได้มาตรวจนะไตเติ้ลคือครั้งนี้เรามา follow up ผล ก็คือครั้งที่เราเราตรวจไปเราตรวจแบบเต็มที่เลย แต่ว่ามันมีผลผิดปกติแบบที่บอกอะแหละ ก็คือครั้งที่แล้วอะแบบที่บอกไปว่าถ้าใครมาตรวจร่างกายตัว AllYouCanCheck ตัวเนี้ย คือเขาจะมีตรวจแบบละเอียดมากเลยเธอ ก็คือเริ่มจากตัว basic check up แบบที่พูดไปแล้ว แล้วนอกจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นแบบสมองเอออันเนี้ยถ้าใครแบบอยากตรวจพวกสมองอะมันจะมีพวกอัลตราซาวด์ดอปเปอร์บริเวณเส้นเลือดใหญ่ตรงคออะ คือถ้ามันมีพวกคอร์สอะไรแบบนี้มันจะมีโอกาสเสี่ยงทำให้มันแบบมันไหลขึ้นไปในสมองได้ทำให้เกิดเป็นแบบ
อืม
stroke ได้ อันนี้ก็สามารถแบบมาตรวจได้ หรือว่าจะเป็นในหมวดหัวใจ หมวดหัวใจเนี่ยก็จะทำพวกแบบ อี เค จี แล้วก็การทำแบบ อี เค จี ตอนที่เราวิ่งอ่ะบนสายพานอันนี้มันก็เหมาะสำหรับใครที่แบบมีปัญหาทางด้านหัวใจอยากมา
อ่า
follow up ก็ได้ หมวดที่สามก็คือหมวดมะเร็ง อันนี้ก็จะมีแบบตรวจ follow up ค่ามะเร็งต่างๆไม่ว่าจะเป็นต่อมลูกหมากก็แบบ พี เอส เอ อะไรแบบเนี้ยเออหรือว่าแบบมะเร็งเต้านม มะเร็งแบบพวกแบบตับอ่อนก็จะเป็น ซี เอ หนึ่งเก้า แล้วก็เก้าอะไรแบบนี้เอออันนี้ก็จะเป็นการตรวจ follow up ค่ามะเร็ง ถ้าใครเป็นผู้หญิงอ่ะหมวดเนี้ยมันก็จะมีเพิ่มเติมก็คือมันจะมีตัวการคัดกรองปากมดลูกก็คือ เอช พี วี ด้วย แล้วนอกจากนั้นก็หมวดสี่ก็จะเป็นแบบไทรอยด์หมวดห้าทางเดินอาหารก็จะเป็น feel เหมือนแบบตรวจแบบ การติดเชื้อตับอักเสบต่างๆ หรือว่าการอัลตราซาวด์ช่องท้อง ที่สำคัญคือหมวดที่เจ็ดคือถ้าใครอยากซื้อให้พ่อแม่นะทุกคนคือราคาทั้งหมดอ่ะที่เราบอกอ่ะคือมันจะมีหมวดหนึ่งให้เลือกก็คือหมวด ซี ที ซึ่งถ้าเราไปทำ ซี ที ที่ข้างนอกอ่ะคือราคามันก็จะ เกือบหมื่นอยู่แล้ว ถ้าเรามาซื้อโปรแกรมเนี้ยมันก็คือจะค่อนข้างครอบคลุมอันนี้แนะนำมาก และที่สำคัญเนี่ยคือเราอ่ะซื้อเก็บไว้ให้แม่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน หมวดที่แปดก็จะเป็น anti aging แบบที่เราบอกไป ก็จะมีการตรวจแบบ follow up พวกวิตามินต่างๆ เช่นวิตามิน บี สิบสอง อะไรแบบนี้ที่แบบ ที่โรงพยาบาลอื่นเขาไม่ตรวจกัน แต่ว่าแผนก anti aging ถ้าเราอยากสวยคงกระพันอายุยืนยาวเออเราก็ต้องมาหมวดนี้ แล้วก็หมวดสุดท้ายก็คือโควิด ถ้าใครอยากรู้แบบเอ้ยสรุปแล้วเราฉีดวัคซีนโควิดภูมิขึ้นเท่าไหร่ก็สามารถมาตรวจได้ ก็แบบที่บอกไปว่าการตรวจร่างกายเนี่ยไม่ต้องให้เป็นโรคแล้วเราค่อยมารักษา อันนี้เป็นเหมือนการแบบป้องกันดังนั้นเนี่ยแบบที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปเลยว่าอายุมากกว่า ยี่สิบห้า ก็ตรวจได้แล้ว แบบเธออ่ะเธอก็เกิน ยี่สิบห้า แล้วใช่ไหมก็สามารถตรวจได้ คิดง่ายๆนะ ถ้าเธอเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้หญิงคนไหนมาตรวจอ่ะตรวจภายในพวกแบบแปปสเมียร์อัลตราซาวด์ร่วมกับเอ่ออย่างเช่นแบบตรวจเลือดทั่วไปอะไรแบบเนี้ยมันก็เกือบหมื่นแล้ว แถมกลุ่มพวกนั้นอ่ะถ้าจะมา follow up หรือว่ามาตรวจผลที่มันผิดปกติอีกรอบนึงอ่ะมันต้องเสียเงินเพิ่มด้วย แต่อันเนี้ยก็คือถ้าเราซื้อโปรแกรมนี้แล้วอ่ะมีค่าไหนที่ผิดปกติอ่ะเราสามารถกลับมา follow up ได้
ก็คือไม่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย
ถูกต้อง
พี่เต่าตอนนี้พี่เต่ามีอะไรผิดปกติบ้างอะต้อง
ก็คือถ้าเราไปตรวจร่างกายใช่ไหมเราก็จะได้แบบนี้มาเป็นสมุดพกประจำตัว แต่ว่าเป็นสมุดพกเพื่อร่างกายของเรา คือค่าที่ฉันไปตรวจมาแล้วผิดปกตินะ คือค่าแรกก็คือคอเลสเตอรอลเห็นเราแบบเอ้ยไม่ได้อ้วนแบบนี้แต่ว่าคอเลสเตอรอลฉันเนี่ยสองร้อยสิบเอ็ด ค่าปกติก็คือจะต้องอยู่ประมาณน้อยกว่าสองร้อยใช่ไหมแบบที่เราเรียนมาซึ่ง การที่เราทำให้คอเลสเตอรอลในเลือดสูงนานเนี่ยมันอาจจะมีความเสี่ยงทำให้เกิดเป็นโรคแบบพวกแบบขาดเลือดหัวใจขาดเลือดในอนาคต หรือว่ามีความเสี่ยงในการเป็นแบบ stroke อะไรแบบนี้ได้ ดังนั้นเนี่ยเราอายุน้อยอยู่เราสามารถแบบเอ้ยยังไม่ต้องกินยาก็ได้ เพราะโดยปกติถ้าแบบพวกคอเลสเตอรอลสูงเนี่ยมันต้องกินยาใช่ไหม แต่จริงๆแล้วถ้าเราตรวจพบตั้งแต่เริ่มต้นอ่ะมันสามารถปรับไลฟ์สไตล์ได้ ส่วนอีกอย่างหนึ่งที่เราผิดปกติก็คือตัววิตามินดีเราต่ำ วิตามินดีที่เราตรวจเนี่ยจะอยู่ในหมวด anti aging นะ คือโดยปกติอ่ะวิตามินดีมันต้องอยู่ที่ระดับประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ แต่ว่าเราอ่ะได้เก้าเลยทุกคนก็คือค่อนข้างจะต่ำมาก จริงๆแล้วอ่ะตัววิตามินดีเองอ่ะมันไม่ใช่แค่วิตามิน คือมันทำหน้าที่ได้เหมือนฮอร์โมนชนิดหนึ่งในร่างกายเลย วิตามินดีนอกจากจะช่วยเรื่องของกระดูกแล้วเนี่ยอีกอย่างหนึ่งที่มันดังมากในช่วงโควิด ก็คือระดับวิตามินดีเนี่ยมีความสัมพันธ์กับภูมิคุ้มกันของร่างกายด้วย ก็คือถ้าวิตามินดีเราสูงเนี่ยก็จะทำให้แบบภูมิคุ้มกันเราแข็งแรงขึ้น เพราะว่าวิตามินดี receptor หรือว่าตัวจับวิตามินดีอ่ะมันมีอยู่ที่บริเวณตัวแบบพวก immune cell ด้วย ดังนั้นเนี่ยถ้าระดับวิตามินดีเราสูงก็จะทำให้ภูมิต้านทานหรือว่าแบบความแข็งแรงการต่อสู้กับพวกแบบเชื้อโควิดเราดีขึ้น ไตเติ้ลฉันตื่นเต้นจังเลย
รอดูว่าผลจะเป็นยังไงบ้าง
เท่าเดิม
ค่ะต้องบอกว่า อาจจะยังไม่ค่อยจะเยอะเท่าไหร่
เอ้ยแต่
อันนี้จะเป็นผลเดี๋ยวมาขออนุญาตขยายให้ดูนิดนึงนะ ถ้าตามเกณฑ์เนี่ยเราบอกว่าต่ำกว่า ยี่สิบเนี่ยคืออันนี้ขาดขาดจริงจังเลย แต่ว่าถ้าบางคนบอกว่า ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า ก็ถือว่าอ่ะอาจจะค่อนมาทางขาดนิดๆแต่ยังไม่ถือว่าซีเรียสนะคะ ดังนั้นสุดท้ายเราบอกว่าเราอาจจะต้องมาคุยกันเรื่องการเสริมวิตามินดี
ครับ
นะคะ แต่มีตัวที่เปลี่ยนในทางที่ดีขึ้น ก็คือไขมันนะคะดีขึ้นเออนะคะก็ก็เห็นผลชัดเจนคอเลสเตอรอลเนี่ยเป็นภาพรวมของสามตัวล่างเราก็เห็นว่าจากรอบที่แล้วเกินมาตอนนี้ก็ก็ดีขึ้นละไม่อยู่ในโซนสีแดงละนะคะไตรกลีเซอไรด์ยังอยู่ในเกณฑ์ปกติเหมือนเดิมนะคะอันนี้เราเทียบกับผลแลบเมื่อตอนเดือนพฤศจิกานะคะไขมันดีเท่าเดิมนะคะดังนั้นถ้าได้ออกกำลังกายทานปลาทานอะโวคาโดน้ำมันมะกอกพวกนี้ก็จะช่วยในเรื่องของไขมันดีนะคะแต่ว่าส่วนของไขมันไม่ดีอันนี้ก็ที่ทำการบ้านมาก็ดีขึ้น
ใช่ครับ ครับ ครับ
นะคะดังนั้นก็ต้องให้เครดิตว่าในเรื่องของอาหารตัดแล้วก็ดีขึ้นอาจจะยังเกินมานิดนึงนะคะแต่ก็ถือว่าสิ่งที่ที่คุมอาหารมามาถูกทางละ
<laughs> ครับผม ครับ
นะคะทางนั้นก็เรียบร้อยนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ ผลนะทุกคนคือเป็นอะไรที่ดีมากก็คือมาถูกทางแล้วตอนนี้คอเลสเตอรอลเนี่ยจาก สองร้อยสิบเอ็ด เดิมเนี่ยเหลือ สองร้อย แล้วก็คือเดี๋ยวจะต่ำลงไปอีกถือว่าเป็นการเริ่มต้นปีที่ดี ส่วนอีกตัวหนึ่งที่มันขึ้นยากอ่ะก็คือวิตดีแบบที่คุณหมอบอกแล้วว่า อาจจะต้องพึ่ง supplement จริงๆแล้วเพราะว่าเราเนี่ยก็ไม่กล้าออกแดดนานไงเพราะว่า การรักษาฝ้าผิวหมองคล้ำเนี่ยแพงกว่าการกิน supplement อีก อันนี้ต้องเครื่องหมายตกใจเยอะๆเลยนะ เพราะว่าการกินวิตามินดีเองเนี่ยมันอาจจะไม่ควรกินเองอะเนาะควรจะแบบ follow up เป็นระยะระยะแบบที่บอกไป เพราะว่ามันเป็นวิตามินที่ละลายได้ในไขมันดังนั้นเนี่ยถ้ามันเกินอะมันจะส่งผลแบบส่งผลเสียหรือว่าเกิดผลข้างเคียงได้ ดังนั้น ถ้าใครอยากกินเราก็แนะนำว่าควรจะมาตรวจ follow up ด้วย เรามั่นใจว่าคนที่ดูอยู่ตอนนี้เกินครึ่งอ่ะก็คือต้องวิตามินดีต่ำแน่นอนดังนั้นเนี่ยถ้าเราอยากสุขภาพแข็งแรง bone แข็งแรง แล้วก็ immune แข็งแรงภูมิคุ้มกันแข็งแรงก็แนะนำว่าควรจะตรวจแล้วก็หาพวก supplement เสริมในกลุ่มวิตามินดีร่วมด้วย ใครดูอยู่ตอนนี้สนใจอยากตรวจร่างกายแบบ full option แบบเรานะ ก็สามารถมาได้ในโรงพยาบาลพญาไทแล้วก็เครือ ในเครือเนี่ยก็คือโรงพยาบาลเปาโลนะ โดยโรงพยาบาลเปาโลเนี่ยจะเริ่มต้นที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ส่วนโรงพยาบาลพญาไทเนี่ยจะเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถรีบไปกดจองได้นะ หรือว่าโทรถามรายละเอียดได้เลยทุกคน เพราะว่าโปรโมชั่นเนี่ยจะหมดในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้แล้วโอ้ก็คือต้องรีบนะ เพราะมันคุ้มจริงๆ สุดท้ายเนี้ยถ้าใครมีคำถามเกี่ยวกับการตรวจร่างกายทั้งหมดที่เราทำ vlog มาเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนี้เลย แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง Eb bahboh ด้วยนะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย